สวัสดีครับพี่น้องชาวตรังครับ วันนี้คงไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเรื่องอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตรังครับและ ภาคใต้ทั้งหมด ผมกลับเรียนแล้วนะครับว่า สัปดาห์ที่แล้ว ตั้งแต่ 23 24 25 26 ครับ แล้วก็ 27 วันอาทิตย์เนี่ยฝนหยุด 4-5 วันของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมคิดว่า เรารับมือได้ น้ำก็ท่วม ในเขตที่เป็นจุดเสี่ยง และคิดว่าน่าจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรครับ แต่เนื่องจากวันจันทร์ที่ 28 อังคาร 29 พุธที่ 30 แล้วที่ 31 เติมอีกนะครับ 4 วันนี้นะครับวันศุกร์นี่ก็ ฝนยังไม่ลงมา ใน 2 วันแรก 28 และ 29 ปริมาณน้ำฝน 2 วันนี้มากกว่าวันที่ 31 ตุลาและวันที่ 1 พฤศจิกาครับ 3 เดือนพฤศจิกายนนั้น 218 โดยเฉลี่ยแล้วน้ำ 7 จุดนะ218 มิลลิเมตรนะครับความสูง แต่ 2 วันนี้เป็น 229 วันพุธนั้นเติมมาอีกหน่อยนะฮะ ถ้ารวม 3 วันแล้วก็เฉลี่ยตกใกล้ๆ 240 มิลลิเมตร วันพฤหัสช่วงเช้าเนี่ยปลอดโปร่งไปไหวพอหลังเที่ยงมา จนถึงค่ำเนี่ย นอกจากโปรยปลาย ปล่อยมาตลอดแล้วก็ยังมีลูกใหญ่ๆออกมาอีกสัก 3-4 ลูก ครับก็เป็นผลทำให้น้ำยังท่วมเจิงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายของมีนาคม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เช่นกันครับว่าในช่วงฤดูร้อน ฝนเดือน 4 เดือนมีนาคมเนี่ย เกิดมีขึ้นได้ ผมเรียนในหลักการก่อนนะครับภัยพิบัติอุบัติภัยนั่น เกิด แปลกแยก ผิดฤดูกาลมาตลอด ระหว่างที่เราฝนตกเนี่ยทางกรุงเทพและทางอีสานจะหนาวนะครับเหนือเนี่ยจะหนาวเลยหนาวผิดปกติด้วยหนาวในฤดูร้อนนะครับ ครับอีสานนั่นหนาวด้วยแล้งด้วยแต่ใต้เนี่ยฝนตกหนัก ก็เรียนว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราจะต้องเฝ้าระวังติดตาม แต่ในสำหรับ พวกเราแล้วคือการ สร้างภูมิคุ้มกันครับให้ภัยที่เกิดธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั้นกระทบกับเราน้อยที่สุดโดยเฉพาะเรื่องชีวิตครับความสูญเสียเรื่องชีวิตความปลอดภัยในทรัพย์สินครับ ธรรมชาตินั้นบางครั้ง บอกไม่ถูก ตอบไม่ได้ แต่ทำให้ดินโคลนถล่มสไลด์ ครับ ในจังหวัดข้างเคียงท่านเห็นไหมครับว่าวันพุธ วันพฤหัสครับก็ปรากฏข่าวจังหวัดข้างเคียงของเราครับ ผมเรียนภาพรวมก่อนนะครับว่า น้ำเนี่ย จะลงมาจากเขาบรรทัด เทือกเขาบรรทัดและน้ำมาจาก ภูเขาในอำเภอทุ่งสง ทางทุ่งสงนั้นก็ลงมาอำเภอรัศดาอำเภอห้วยยอดผ่านมาอำเภอเมือง ธรรมชาติของแม่น้ำตรัง119กิโลเมตรนั้น ตื้นเขินหลายจุดครับการเคลื่อนตัวของน้ำนั้นช้า และมีน้ำทะเลหนุน ในช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูงครับ และบางทีหนุนสูงสุดเนี่ยวัน พฤหัสเนี่ยวันพุธเนี่ย 10:15 กับ 4 ทุ่ม ครับวันพฤหัสก็ 10:45 ห่างประมาณ45 นาทีจะเหลื่อมเวลากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพรวมก็คือว่าน้ำจากทุ่งสง เทลงมารับจากนครศรีธรรมราชซึ่งหนักที่สุด ในขณะที่เทือกเขาบรรทัดฝนตกหนัก ครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่เรียกว่าหนัก เกิน50มิลลิเมตร3วันสูตรที่ผมเคยกลับเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ถ้า50มิลลิเมตรต่อเนื่องกันและสะสม3วันเนี่ย ตกขึ้นรวมมันแล้วเนี่ย100กว่าๆเนี่ยนะครับก็จะท่วมอย่างที่ในสัปดาห์แรก แต่สัปดาห์หลัง เกิน150มิลลิเมตร2วันรวมกันบางแห่งอย่างเช่นที่ คลอง ปะเหลียนไง299ครับ 299น้อยที่สุดที่เขื่อนท่างิ้วนี่167รวมแล้วประมาณ240ฮะใน3วันครับเดี๋ยวผมแจ้งตัวเลขให้ท่านผู้ชมท่านฟังได้ทราบ น้ำใน สัปดาห์ที่แล้ว พื้นดินรับน้ำไว้ระดับหนึ่ง ยังระบายไม่หมด สัปดาห์แรกนั้นเราแก้ปัญหาที่สี่แยกท่าปาบอำเภอเมืองได้แต่ไปกระทบกับพี่น้องตำบลนาบิลา วันจันทร์เขามีการประชุมกัน ก็จะขุด ลอกคลอง จะขุดลอกสองสายก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับเมื่อวานการประชุมได้อนุมัติงบประมาณฉุกเฉินให้เพื่อการนี้ไป ครับวันนี้ทางโซนตะวันออกของจังหวัดนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับเพราะน้ำกำลังไหลบ่ามาที่เขต แม่น้ำตรังในเขต บางรักนาตาล่วงหนองตรุด แล้วก็นาท่ามใต้แล้วนะครับพวกน้ำใต้น้ำเหนือเนี่ยครับ ผมกลับมาที่ภาพรวมอีกครั้งครับ น้ำในเขาบรรทัดไหลออกมาผมให้สูตรว่า12ชั่วโมงแรกนี่ระหว่างการเคลื่อนตัว12ชั่วโมงมาต่อมาคือ1วันเนี่ยจะลงมาที่อำเภอนายง นะครับอำเภอย่านตาขาวครับแต่ปะเหลียนโชคดีครับปะเหลียนครั้งนี้โชคดีโชคไม่ใช่โชคดีโชคไม่ร้ายเท่าที่ควรก็คือน้ำไหลเร็วแล้วก็ปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็มีการระบายได้รวดเร็วครับ ก็มาท่วมที่นายง28 29ผมทำนายเมื่อ29กลางวัน ระหว่างรอรับเสด็จผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่า12ชั่วโมงต่อไปนี้เทศบาลนครและ ทางบางรักทางนาตาล่วงทางโซน ลุ่มแม่น้ำของตรังทางตอนต่ำเนี่ยเตรียมรับมือได้ ตั้งแต่ เที่ยงคืนของเช้าวันพุธครับ และก็เป็นจนบัดนี้แหละครับ12 12 12 12ครับถ้า12ข้างบนน้ำปริมาณหนักลงมาจากเทือกเขาบรรทัดปลายน้ำเตรียมได้ครับ และระหว่างนั้นก็ลงมาทางคลองน้ำเจ็ดคลองนางน้อยคลองสองคลองนี้อยู่ในแผนที่เราจะ ผมประชุมไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อน ที่จะเร่งรัดของงบประมาณเพิ่มเติมมาส่วนหนึ่งไปงบฉุกเฉินเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับเห็นว่าเขากำลังอนุมัติมาจะขุดลอกคลองให้เปิดทางน้ำกว้างขึ้น แต่ไม่ทันครับ มาเร็วเลยครับ ก็ท่วม ตั้งแต่ระมอนะครับต้นน้ำของน้ำนางน้อยเนี่ยระมอตำบลช่อง นาหมื่นศรีนาข้าวเสียของนายงนี่เต็มพื้นที่ครับ อันนี้กระทบในวันอังคารและวันพุธ พอวันพฤหัส แถบโซนอำเภอเมืองแถบนายงนี่ ทุเลาลงในเขตเมืองที่ท่วมนายงเทศบาลนายงทุเลาลงทางถูกตัดขาดไปพัทลุงใช้สัญจรได้ เห็นไหมครับทิศทางน้ำมันเปลี่ยนกันภายใน24ชั่วโมง ก็ ความท่วมความเบาเปลี่ยนใน24ชั่วโมง ก็สรุปก็คือว่า ภาพรวมของเราณวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยนะครับ ทาง นายงทางย่านตาขาวทางรัศดาทางปะเหลียนทุเลาลงครับพวกต้นน้ำทุเลาลง เหลือแต่กลางน้ำ กลางน้ำณสภาพปัจจุบันเนี่ย ครับผมพูดเมื่อวันศุกร์เช้าเนี่ยนะครับ เส้นทางหลักๆนะครับณวันศุกร์เช้า ตรังไปทุ่งสงเส้นทางสาย รอบเมืองอ้อมเมืองเพื่อผ่านสี่แยกนาขาไปนานอนเนี่ย ไม่สามารถเดินทางได้ตั้งแต่บ่าย วันพฤหัสแล้วนะครับ คืนวันพฤหัสผมไปอยู่ที่นาขานี่ไปได้แค่200 เมตร เพื่อเดินพิจารณายังไปได้อีก2 กิโลนะครับ และในช่วงนานอนไปสี่แยกห้วยยอดหรือสี่แยกอนามัน ก็ไม่สะดวกมาตั้งแต่วันพุธ ครับวันพุธ เอาเป็นว่าเราต้องใช้เส้นทางหมายเลข4เส้น คลองเต็งลำพูลานะครับอันนี้เป็นจุดที่เราต้องใช้ในเส้นทางสายเดิม เส้นที่2เมื่อคืนวันพฤหัสนี้ก็น้ำท่วมสูงมากนะครับเพราะ รับน้ำจาก ตอนเหนือมาทั้งหมดรัศดาห้วยยอดมาลงที่นาท่ามใต้มาลงที่ทางสายสีเกาคลอง ลำพูลาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าโรงเรียนจุฬาภรณ์ไปถึงนาเมืองเพชรนี่เส้นทางผ่านไม่ได้นะครับ พี่น้องต้องขนอพยพ บ้านเรือนมากางเต็นท์ ต้องชมองท้องถิ่นนะครับอบต.ต่างๆท่านมีประสบการณ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนเต็นท์ตอนนี้หายากนะครับขนข้าวของมาก่อนที่ผมกลับเรียนว่าในผมพูดวิทยุสดเลยวันคืนกลางวันวันอังคารเที่ยงวันอังคาร ว่า12ชั่วโมงเตรียมทีนี้อบต.ปลายน้ำก็เตรียมรับมือนะครับตอนนี้ยังคลุกคลักอยู่แต่เราก็ดูแลเท่าที่ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับเรียนต่อไป ผมอธิบายภาพรวมให้ท่านฟังก่อนว่าเส้นทางคมนาคมไปสีเกาตรังไปสีเกานี่ลำบาก ในจากกระบี่มานะครับมันก็จะมาที่ เทศบาลตำบลนาวงนะครับที่ยังมีน้ำท่วมขังรถผ่านไม่ได้รถเล็กผ่านไม่ได้ครับ ในเขตเทศบาลตรังเทศบาลนครตรัง ก็มีหลายสี่แยก ไปสนามบินก็ลำบากหน่อยสี่แยกบางตอนนี่ผ่านได้ตั้งแต่พฤหัสบ่าย ครับ สี่แยกวังยาวยังลึกอยู่ ครับ วงเวียนกระพังวัดกระพังสุรินทร์ผมไปกราบคารวะ พระพรหมจริยาจารย์ที่วัดกระพังสุรินทร์ ลดลงบ้าง ครับลดลงบ้างกุฏิก็ได้รับความกระทบนะครับ ที่ กระพังสุรินทร์น้ำเอ่งมาท่วมถนนรอบกลางสุรินทร์ ครับและที่ จำเจที่สุดคือ หน้าวัดควนขัน ครับจุดที่จำเจที่สุดแต่ทั้งหมดที่ผ่อนคลายคือสี่แยกท่าปาบนะครับสี่แยกท่าปาบนี่ท่วมเหมือนกัน แล้วก็สัญจรไม่ได้ช่วงหนึ่งเพราะรับไม่ไหวแล้วนะครับขนาดทำท่อขนาดใหญ่ ครับเอาเป็นว่าตอนนี้ผ่านจากคลองน้ำเจ็ดคลองน้อยไปลงน้ำตรังแล้วพวกนี้ก็เหลือปลายน้ำ ครับถ้าไม่เทลงมาอีกก็จะไม่หนักไปกว่านี้ เพราะในเขตเทศบาลเนี่ยมีทั้งหมด27ชุมชน ท่วมไป19ชุมชน คร ครับผมกลับเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ตั้งแต่วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยผมประชุมทีมงานเช้าและเย็น ประชุมทีมงานที่เกี่ยวข้องเช้าและเย็นเช้าก็8 โมงเย็นก็ 16:30 ครับเว้นวันที่ต้องมี งานไปรับ งานพระราชพิธีครับงานพระพิธีเช่นวันพุธวันพฤหัสนี่ ก็เรียนท่านผู้ชมท่านฟังนะครับมีวันที่ระลึก วันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับวันที่ระลึกเจษฎาบดินทร์ผมต้องทำพิธีที่ โรงเรียนสภาราชินีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆเบสเสร็จณวันพฤหัส บ่ายจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับเสาร์เนี่ย น้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครยังดำรงอยู่ ยังทรงตัวอยู่ ลดในบางจุดและลดเร็วนะครับ6 ชั่วโมงลดเร็ว เงื่อนไขคือไม่มีฝนเทลงมา ครับไม่มีฝนเทลงมา จันทร์อังคารเต็มวันคืนวันจันทร์นี่หนักสุดต่อเช้าวันอังคาร วันอังคารเต็มวันหนักที่สุดคือวันจันทร์เนี่ย ปริมาณฝน เหนือกว่าวันอังคารเล็กน้อยทั้งที่เราเข้าใจว่าวันอังคารจะหนักกว่านะครับ ครับผมเรียกอย่างนั้นละกัน วันพุธ เบาลงเพราะเช้าโปร่งบ่ายลงมาพฤหัสเช่นกันเช้าโปร่งบ่ายเทลงมาถึงค่ำ ครับ ฉะนั้นถ้าศุกร์เสาร์ไม่มีมาเนี่ยเราจะ เยียวยาพี่น้องชาวบ้านได้ดีขึ้นและน้ำจะลดลงเร็วขึ้นนะครับอันนี้ต้องดูระดับน้ำทะเลหนุนในโอกาสต่างๆด้วยครับครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังต่อครับ
นี่อะไรส้มตำฉัน เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเอ้ย เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหรอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็เมียแกไง